กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นครราชสีมาเขตอำเภอปากช่องพรรคเพื่อไทย สืบเนื่องจากถนนสายบ้านซับใต้ ถนนสายบ้านหัวโกกตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พังชำรุดทรุดโทรมมาก ผมได้เคยขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และกระทรวงที่เกี่ยวข้องจัดสรรงบประมาณลงไปช่วย ขณะนี้ถนนสายดังกล่าว ได้รับงบประมาณแล้ว โครงการกำลังก่อสร้างอยู่ ชาวอำเภอปากช่องนั้น ฝากกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ เรื่องต่อมาครับ เนื่องจากเขตอำเภอปากช่องนั้น มีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แหล่งท่องเที่ยวมากมาย อีกทั้งยังมีพระตำหนักทิพย์พิมานมาศซึ่งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จเป็นประจำ นับว่าเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจของประสบนิกรชาวไทยและชาวปากช่องเป็นอย่างยิ่ง ผมจึงเห็นว่าสมควรที่จะปรับปรุง พัฒนาถนน ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบท ทุกเส้นทางและทางหลักต่างๆ ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมทั้งติดไฟส่องสว่าง ให้เกิดความปลอดภัย โดยเฉพาะเขตตำบลขนงพระ วังกะทะโป่งตะลองบางไทรของม่วง หมูสี และอีกหลายตำบลที่ไม่ได้กล่าวณที่นี้ จึงเรียนผ่านท่านประธาน ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ให้จัดสรรงบประมาณช่วยเหลือด้วย เรื่องสุดท้ายครับ ตอนนี้โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างรุนแรง พี่น้องประชาชนชาวปากช่องกังวลเรื่องวัคซีนครับ ต้องการที่จะให้มีวัคซีนฉีดเร็วทั่วถึงและครอบคลุม และอยากได้วัคซีนทางเลือก หากเสียเงินเองก็ยอม จึงนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอปากช่องด้วยขอบคุณครับ
ครับ